ไปเลยเพื่อนสวัสดี Good morning morning ไป Guten Morgen ไปออกกำลังกายกับ Vivi ช่วงสงกรานต์ใครอึดอัด ต้องยกออกอย่าลืมดูแลตัวเองนะจ๊ะ ไปเลย เอาเอวจะเอาออกให้ได้ กี่กิโลใครไปได้ warm ก่อน warm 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 ก่อนนะคะ warm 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 เอาอกเอาเอว warm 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 ยกมือขึ้นนะคะ การที่ยกมือบ่อยๆ เหนียงเหนียงเหนียงอย่าให้มีเหนียงนะคะ ใคร Vivi 60ยังแจ๋วแจ๋วเสียจนหน้า มาเด้อมาเด้อมาเด้อไม่ไหวแล้วต้องออกกำลังกายค่ะ รีดออก สงกรานต์สงกรานต์ทานเยอะต้องเอาออกนะคะ เตี่ยลงสารวันเตี่ยลง เตี่ยลงสารวันเตี่ยลง เอาออกนะคะ อย่าลืมเอาออกนะคะ รีดออกรีดออก ไปด้านหน้า20ครั้งทำแค่นี้ค่ะ ได้หน้าท้อง ใครมีปัญหาเรื่องหน้าท้องทำท่าหนุมาน ด้านหลังด้วย ไขมันหลุด ไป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 เมื่อกี้ก็ดูฟังข่าวนะคะ ก็ใครจะถูกใครจะผิด ไม่สนใจ เราก็ติดตามไปเรื่อยๆ ใครถูกก็รู้อยู่แก่ใจ ใครผิดก็รู้อยู่แก่ใจ แต่เรื่อง ส่วนตัวเรายืนหนึ่ง เรายืนตรง ยืนหนึ่ง ยืนตรงอย่างนี้ค่ะ ยืนหนึ่งกับลุงป้านะคะ ใครยืนไม่ตรง ใครเอียงซ้าย ใครเอียงขวา ออกไป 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 องค์ปู่ไม่เอา เอาองค์ปู่เอาหางฟาดไป เมื่อกี้ก็ดูนะคะ ดูช่อง คือไม่เอาอ่ะ คือเราไม่ชอบอ่ะ เราไม่เอา เราไม่เอาเจ๊กกบฏ เราอีสานค่ะ ไปเลย Yes ใครที่ ซีเรียสนะคะ ซีเรียสกับโลก YouTube ใครซีเรียสโลกโซเชียลจะเป็นแรงแบบนี้ แต่เบื้องหลัง การแสดงอาจจะไม่เหมือนจริงก็ได้นะจ๊ะ นะจ๊ะ ไปเลย ไปเลย ไปตีกอล์ฟกัน ช่วงสงกรานต์กินกินกิน บางคนกินแล้ว กินแล้วมีแต่นั่งกับนอน กล้ามเนื้อของคุณก็จะไม่แข็งแรงนะคะ ตีกอล์ฟ นะคะ เมื่อ ตราบใดที่ร่างกายคุณอ่อนแอ ก็จะแพ้ทุกสิ่งทุกอย่างนะจ๊ะ เราต้องสร้าง พลังงานให้กับต่อสู้กับ อากาศต่อสู้กับปัญหาสังคมต่อสู้กับ ชีวิตประจำวัน เอาออกไปเลย ออกไปเลย ไขมันออกไป คนไม่ดีก็ออกไป โยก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 สายย่อสายย่อสายโยก สายย่อสายย่อสายโยก ไม่ใช่35ดู นี่เช็ค your body ตูดงอนไม่เป็นไร เอวเป็นเอว ตูดเป็นตูด ก้นงอนไม่เป็นไร แต่ ไขมันไม่เอานะคะ ไขมัน ตบไปเลย ตบออก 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 หน้าท้องต้องตบออก อย่าลืมออกกำลังกายนะคะ สร้างพลังงานให้กับตัวเราเองนะคะ ใครๆก็ช่วยไม่ได้นะคะ นอกจากตัวเราเองใช่ไหม โยกไป โยกไป แขนจะหลุดไหมนี่ หลุดไป60ยังแจ๋ว70 60 40 50ดูด้านหน้า Sit up sit up sit up sit เหวี่ยงไปเลยนะคะ การที่เราเหวี่ยงแขนนี้ จะทำให้คนไหนไม่เหวี่ยงแขนเหวี่ยงขานี่ ยกสูงๆอย่างเงี้ย ถ้าใครไม่ออกกำลังกายตรงนี้ก็จะมีเหนียงใช่ไหม ท้องก็จะมีเหนียงนะคะ ต้องเอวคอต้องหมุน อันนี้คือเอวขอดนะคะหมุนให้ไขมันหลุดไปเลย หมุนให้ไขมันหลุดไปเลยอันนี้สันหลัง ใครที่เป็นกรดไหลย้อนแกว่ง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  เดินอย่างเสือ ก้มโค้งแล้วนี่ โอ้ยทำให้สันหลังนี่ ท่านี้สันหลังนะคะ สันหลัง เช็คเรายืนตรงแต่ด้านข้าง เช็คด้านหน้า เช็คด้านหลัง เช็คทุกส่วนของร่างกายนะคะ อย่าลืมนะเพื่อนโยกโยก โยกโยกรีดไขมันออกไปรีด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 ออกไปนะคะ อย่าลืมออกกำลังกายนะคะ เดินเดินวิ่งวิ่ง ถีบจักรยานใครมีเวลาก็ออกไปนะคะเพื่อสุขภาพของเรา ไปดื่มน้ำก่อน เห็นไหมเราออกกำลังกายเหงื่อ โอ้ยตายแล้ว พะเงิบพะเงิบพะงาบแล้ว สู้ๆค่ะเพื่อน love love ทุกคน